สวัสดีค่ะทุกคนมากินทุกอย่างที่เป็นลิ้นจี่กัน ไอศครีมลิ้นจี่ กาโตะรสลิ้นจี่ เอเล่บิวตี้รสลิ้นจี่ ปีโป้รสลิ้นจี่ สวัสดีค่ะทุกคนมากินทุกอย่างเฟรนช์ฟรายกันเฟรนช์ฟราย gummy นี่เลย เฟรนช์ฟรายมัสเมลโล่ข้างในเป็นแบบนี้มีซอสสตรอเบอรี่มาให้ด้วย เฟรนช์ฟรายจริงๆจิ้มซอสมะเขือเทศก่อนกินเพื่อความอร่อย อืม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาหาอะไรเย็นๆกินกันปีโป้แช่แข็ง ไอศครีม ขนมไข่มุก น้ำแข็ง กินน้ำเย็น เฉาก๊วยแช่เย็นใส่น้ำแข็งด้วยจะได้เย็นขึ้นไปอีก สวัสดีค่ะทุกคนมากินขนมของเล่นกันโลโลโลวันหนึ่งเรียกว่าสองได้ยินแล้วเปลี่ยน โอเครับทราบวิทยุสื่อสารลูกอมอยู่ตรงนี้ ดีชาวโลกเราคือหุ่นยนต์หัวฟ้ายินดีที่ได้รู้จักนะทุกคนแปลงร่างพิง เป็นลูกบอลปัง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  กดลูกอมสไลด์ สวัสดีค่ะทุกคนมากินพิซซ่าจริงๆกับพิซซ่า gummy กันพิซซ่าจริงๆ พิซซ่า gummy มากินหมากฝรั่งลูกเทนนิสกันใครเคยกินแล้วคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนมากินน้ำหวานโบราณสีต่างๆกันกินสีน้ำเงินก่อนเลย ตามด้วยน้ำหวานสีแดง น้ำหวานสีเขียว น้ำหวานสีม่วง หวานสีเหลือง หวานสีส้ม สวัสดีค่ะทุกคนมากินช็อกโกแลต versus สตรอเบอรี่กันป๊อกกี้ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ โอล่ามาช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ โดนัทช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ นมช็อกโกแลตกับนมสตรอเบอรี่ ใครชอบช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่มากกว่าอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะสวัสดีค่ะทุกคนมากินปลาทูจริงๆกับปลาทูมัสเมลโล่กันปลาทูจริงๆ
Sorry ass D J.
ปลาทูมัสเมลโล่ดูสิน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนมากินพุดดิ้งเซตอาหารเช้ากันหูมีไข่ดาวกับไส้กรอกด้วยก่อนกินอย่าลืมใส่ popping candy ด้วย อืมมากินไข่ดาวกันต่อ อืม